ปัจจัยในการที่คนเราจะมีรายได้อย่างน้อยเดือนละแสนเนี่ยมันไม่ได้เยอะอย่างที่คุณคิดนะ แกทำแค่ 3 อย่างนี้ แกจะสามารถประสบความสำเร็จมีรายได้อย่างน้อย 100,000 ต่อเดือนได้แน่นอน อันดับที่ 1 แกจะต้องบริหารเงินของตัวเองสักทีถ้าถามไปว่าตอนนี้มีเงินในบัญชีทั้งหมดเท่าไหร่ต้องตอบได้ ไม่จำเป็นต้องจำได้นะ แต่ว่าต้องมีที่บันทึกว่าอะไรอยู่ที่ไหน มีทรัพย์สินทั้งหมดในชีวิตเท่าไหร่ นี่เรียกว่าเริ่มบริหารเงินแล้ว อย่างที่ 2 คือต้องบริหารเวลาของตัวเองให้ได้ ถ้าเรายังเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเวลารับปากใครยังทำได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ยนั่นแปลว่าเราบริหารเวลาไม่เป็นแอปพลิเคชัน หรือสมุดบันทึกหรืออะไรก็ได้ในการที่เราจะจดบันทึกว่าเราต้องทำอะไรตอนไหน และจะต้องมี commitment กับมันด้วย บริหารเวลาได้ไม่ได้ดูตรง commitment อย่างที่ 3 เรื่องของพลังงานทำยังไง เราตื่นมามีสดใสแล้วมีพลังทุกวันเรานั่งสมาธิทุกเช้าได้ไหมเราจดความสำเร็จทุกวันก่อนนอนได้ไหมทำ3อย่างนี้ได้ยังไงรายได้หลักแสนมันก็ต้องมาอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะใช้เครื่องมืออะไรก็ตาม